คุณคือหลิงซูที่นี่มีทักษะที่สามารถปกครองพื้นที่ทะเลทรายได้ ให้เวลาฉันหนึ่งนาที คุณก็สามารถเรียนรู้ศิลปการวางตำแหน่งได้ ตาข่ายไมโครเวฟมาแล้ว เริ่มต้นการเดินทางสู่การควบคุมส่วนกลาง เราจะไปสังเกตการณ์การเคลื่อนไหวของศัตรูสองทางก่อน ศัตรูสองทางมีเส้นทางเข้าสู่แกนกลาง เพียงสองเส้นทาง เส้นทางหนึ่งคือผ่านท่ออีกเส้นทางคือผ่านเชือกใต้สะพาน เดินเป็นเส้นตรงจากจุดเริ่มต้นไปยังประตูโถง เพื่อสังเกตการณ์ตำแหน่งนี้สามารถมองเห็นเส้นทางเข้าสองเส้นทางของศัตรูสองทางได้พร้อมกัน ศัตรูสองทางไม่ได้เดินผ่านท่อ ระวังเส้นทางใต้สะพาน ฟังให้ดีเสียงปืนดังขึ้นในพื้นที่ทะเลทราย ศัตรูสองทางในเครื่องแบบได้รายงานตัวกับหัวหน้า ตั้งแต่เริ่มเกมแล้ว จัดการพลซุ่มยิงแล้วบุกต่อทันที ให้ศัตรูในพื้นที่ทะเลทรายได้สัมผัสกับเอกลักษณ์ของอวกาศ ข้ามตู้คอนเทนเนอร์ด้านหน้า สามารถยิงศัตรูที่ลานจอดรถได้โดยตรง เสียงฝีเท้าใกล้เข้ามามาก ยึดเส้นทางถอยของศัตรูไว้ เหลืออีกคนเดียว ครองตำแหน่งที่มีความได้เปรียบต่อไปเพื่อรวบรวมข้อมูล เมื่อครู่นี้ได้ยินเสียงปืนจากคนซุ่มยิงในพื้นที่ทะเลทราย คาดว่าคนสุดท้ายกำลังต่อสู้กับศัตรูที่พื้นที่ทะเลทราย บุกขึ้นไปที่ลานจอดรถในตำแหน่งที่ไม่ธรรมดา รวบรวมข้อมูลของศัตรูในพื้นที่ทะเลทราย ในขณะนี้เส้นทางที่ศัตรูในพื้นที่ทะเลทรายจะบุกเข้ามาหาฉัน มีทั้งหมด สาม เส้นทาง แต่ตำแหน่งที่ไม่ธรรมดาที่ลานจอดรถ สามารถยึดเส้นทางทั้ง สาม เส้นทางได้พร้อมกัน ไม่มีเสียงฝีเท้าในระยะใกล้ ศพถูกกำจัดแล้ว คาดว่าศัตรูสองทางได้ถูกส่งกลับหน่วยพิเศษแล้ว ฟังให้ดีมีเสียงฝีเท้าในพื้นที่ทะเลทรายด้านหน้า ยิงตรงเข้าใส่เป้าหมาย เติมกระสุน เตรียมล้อมจุด และโจมตี กระโดดขึ้นไปสังเกตการเล็งไปที่เนินเขา จากเสียงของท่าไม้ตาย สามารถตัดสินได้ว่าคนสุดท้ายคือลูน่า ตอนนี้ศัตรูเหลือเพียงคนสุดท้าย มาเลยมาเรียนกัน จากการต่อสู้ก่อนหน้านี้สามารถสรุปประเด็นสำคัญ สอง ประการได้ ประการแรกตำแหน่งยิง ตรงที่ลานจอดรถ หลังจากระบุตำแหน่งศัตรูแล้วให้ปีนขึ้นตู้คอนเทนเนอร์แล้วยิงตรง สามารถสร้างความประหลาดใจให้กับศัตรูได้ ประการที่ สอง ตำแหน่งยิง ตรงที่ลานจอดรถในพื้นที่ทะเลทราย ปีนขึ้นตู้คอนเทนเนอร์จะสามารถมองเห็นพื้นที่ทะเลทรายทั้งหมด รวมถึงทุ่งหญ้า ด้านขวา ขณะยึดตำแหน่งสามารถใช้จุดนี้ได้ เพื่อรวบรวมข้อมูลของศัตรูอย่างปลอดภัย บุกขึ้นพื้นที่ทะเลทรายปีน ขึ้นตู้คอนเทนเนอร์แล้วยิงตรง เห็นคุณแล้ว ปีนขึ้นไปยึดตำแหน่งสูง ตีต่ำต่อไป ต่อสู้แบบหนึ่งต่อหนึ่งหาโอกาสจับรถของลูน่าที่ทิ้งไอเทม จะแสดงให้ดูนะ ลาก่อน